เดี๋ยวดีครับ
มีรอยจานด้วย
โอ้สวยมากเลย
ราคาตามนั้น
ราคาแต่ก็สู้อ่ะอ่ะจบให้ครับอันนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันที่วันพยุนอีกแล้วมีนัดกับพี่กิตคนเดิมนี่นะครับ
สวัสดีครับ
นี่ โอ้โห เล่มนี้ครับที่ดิวไว้นะครับ ออกมาหมดเลยที่มีอะไรบ้าง
มีรอยจานด้วย
ไหนพี่ โอ้จานของปู่เลยอย่างเงี้ย
ทั้งสองเล่มเลย
ตอนถ่ายรูปไม่เห็นเนาะพี่เนาะ
ไม่เห็น
ถ้าเห็นก็ราคาขึ้นดีทีนี้ สวย สวยมากเลย เคยเห็นแต่เขาโชว์นะ
สร้างอย่างละ9เล่ม
อย่างละ9 เล่มนี่ปี60
60อันนี้61
มีอีกไหมเขามีอีกไหม ไม่มีละ
ไม่มีแค่สองเล่ม
เล่มนี้นี่ ดิวกับพี่ท่านหนึ่งไว้โหสวยมากเลย
ถือว่าสวยมาก
นี่คือที่ผมบอกเขาไปราคาถูกมากเลยเนี่ย
พร้ อมรอยจานเลยนะ ที่แรกพี่ก็ไม่ได้บอกไงว่ามีรอยจาน
โอ้ผมก็ไม่เห็นในรูปผมก็ไม่เห็น
มันไม่เห็นหรอกเพราะว่ามัน
เนี่ยถ้าจานอ่อนๆเงี้ยหลวงปู่เนาะ
ใช่ใช่
จานแบบเนี่ย
อันนี้ของแท้เลยเอาไปเทียบทุกลายมือได้เลย
เนาะ
ทุกเล่มเลยที่ว่าเป็นลายมือแท้
ที่เป็นจานแบบนั้นจานเด็กนะ
ใช่ แค่จานบางๆลายมือจำง่าย
อันนี้นี่ดิวจบไปแล้วนี่หนักเหมือนกันนะครับแต่ว่าหาไม่เจอหาไม่ได้ก็จะเอา
โอเค
นี่เอา
ราคาตามนั้น
ราคาตามนั้นแต่ก็สู้อะนะครับสู้อะยัง
แต่ว่าหายาก
เพื่อ
สร้างอย่างละ9เล่ม
น้อยกว่าด้ามงาอีกเนี่ยที่ผมไม่เห็นมาน้อยกว่าด้ามงาอันนี้อะไร
ใช่ใช่ นี่ก็ผ่านมือครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ผมเคยผ่านตาแต่เห็นเขาโชว์ในเฟซกันเนี่ยในครั้งแรกที่
อันนี้ของจริงเลย
นี่คือผ่านมือครั้งแรก โอ้อันนี้ดิเนาะ โอ้พี่แกะสวยมากเลยว่ะพี่
อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อพัฒน์อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อเดิม
ก็เดิม โอ้สวยว่ะอันนี้พี่
เล่มนี้จะเป็นปี63งานช่างยิ่ง สวยสุดอ่ะ เล่มนี้สวยมาก
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากแล้วก็แบบเหมือนไม่ผ่านแบบรอยจับอ่ะ
เท่าไหร่นี่พี่
อันนี้18
แปลกเลยตึงมาดิ แปลกอันนี้ไม่ตึง โหนะเวลานี้มันขายได้ <laughs> แปลกเอาใหม่ บางๆเลยบอกบางๆเลย
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่ จริงมันหายากปี63ข้างน้อย
ตอนนี้เอา
เพราะมีดปี63นี่สร้างน้อยมากนะที่เป็นมีดงานนะสร้างน้อยเพราะว่ามีดเนี่ยปี63นี่จะเป็นช่างที่ว่าทำมีดงานนี่น้อยมากเพราะว่าส่วนมากจะเป็นมีดวาระ
เพราะว่าเม็ดมันมีหลายวาระแล้วก็วาระปกติก็แย่งกันเลยเขาเลยไม่ค่อยทำด้ามงากัน
ใช่สร้างน้อยคือว่า มีดวาระธรรมดาเลยสร้างน้อยมาก
อ๋อตอนตอน
แทบจะไม่เจอเลยเพราะว่าส่วนมากจะเป็นทำพวกไตรมาสวางศิลาฤกษ์แล้วก็มีดอายุวัฒนมงคลปี63เนี่ยวันเกิดเนี่ยแล้วก็เสาห้ามันจะรวมกันปีนั้นนะจะทำอยู่ประมาณ
อืม อืม อืม
4-5 รุ่นเลย
อืม
ที่เป็นมีดวาระนะ
นี่งานสวยเนี่ย
นี่สวย
อ่ะจบให้ครับอันนี้นะครับ
โอเค
ราคาก็ซื้อตามความสวยครับซื้อนะ
อันนี้บอกว่าปิดกลางอากาศไปแล้ว
อันนี้ปิดการขันแล้ว
แล้วไม่รู้ด้วยว่าขายมีรอยจาน
ไม่รู้ด้วย <laughs> แล้วก็สวยด้วยโอ้โหไม่เห็นของจริง
โอ้โห ไอเราก็จะเซอร์ไพรส์ไง
เฮ้ยไม่เห็นของจริงมันสวยกว่าในรูปคนละเรื่องเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
คนละเรื่อง
อันนี้ยังไงเขาก็จบเขาดีลไปแล้วเนี่ย เสียดาย
เล่มไหนเล่มนี้
เล่มนี้
แต่เล่มนี้ยัง
เล่มนี้ยังเล่มนี้เปิดสูงเพราะว่า
อ๋อ ก็ มีรอยจานแล้วก็ความสวยและหายาก
โอ้โหอันนี้หายากมาก
เรื่องนั้นน่าจะเสร็จหนู
เฮ้ยอย่าไปอย่างนั้นที่คุย อันนู้นอะไรเนี่ย ไหน
มันเป็นมีดไอปี59มัน
อ๋อมีดปี59
ไม่ได้เจาะเลย แต่มีรอยจาน
เนี่ยคือมันเป็นมีดแท้เนี่ยอย่างเงี้ยมันแท้เลยไง อยากขายเหมือนเนี่ยปี59แต่กลัว
ดูไปชัดๆหน่อย
ดูง่ายเลยเพราะว่ามันบางคนบอกว่า
แต่กลัว เนี่ยช่างชัยเนี่ย
มันมีรอยจาน
แต่กลัวปัญหาแบบ ลูกค้าไม่เล่นกลัวความ
ใช่ถ้าคนบอกว่าถ้าไม่เล่นแบบว่ามีดถ้าไม่รู้จักจริงว่ามันไม่ทำไมไม่มีโค้ดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาจะว่าเราแต่ผมรู้นะผมดู
ใช่ แต่ว่าขายได้เป็นบางคนที่ว่าตามสายที่ว่าเขารู้จักจริงๆนั่นจริงๆมา
ไม้ทิ้งฉันเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วก็รอยจานนี่ดูง่ายสุดเลย
เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย อันนู้นมีอะไรไหมเนี่ย
ใช่ ไม่มีอ่ะนี่กองปราบ
นั่นนะ นั่นเคไป
แทบจะไม่ได้เข้าเลยช่วงนี้
เดี๋ยวโอนนะพี่ใช้เครื่องนู้นโอน
โอเคครับ
ครับ